สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
โอ้อันนี้คืออะไรคะ
ตัดค่ะ
โอ้โห
ตัดค่ะ เย้
เดี๋ยวจะไม่ขาดอ่ะ โอ้อันนี้คืออะไรคะ
ตัดค่ะ
โอ้โห
ตัดค่ะ เย้
เดี๋ยวจะไม่ขาดอ่ะ ดึงตึงตึงดึงตึงตึง
ดึงตึงๆนะทุกคน
เย้ เย้
ว้าว
โอ้โห
โอ้ค่ะหนูมีของขวัญ
โอเคเอาไปไว้บนโต๊ะให้หน่อยได้ไหมคะ คุณครูถือไม่ไหวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากเรียนสีถูก
อ่าอ่าเอาไปไว้บนโต๊ะค่ะ
แล้วอันนี้
โอ้โห
ของหนูอันดับใหญ่ของหนูหนูกลัวว่าอันนี้ของคุณครูหนูรู้แล้วว่าครูวาวใส่ชุดอะไรมาหนูก็เลยใส่ดอกไม้สี
เผื่อตอนหิวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูคะครูลองเปิดดูของหนูอันใหญ่เปิด
โอ้โห ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ของคุณครูเหรอคะ อันนี้ของให้คุณครูเหรอคะ โอ้โห โอ้โห
อันนี้ของหนู
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของคุณหนู
โอ้
ครูขาเสือเสือตอนครูหิวนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห เต็มโต๊ะเลย โอ้อันนี้คืออะไรคะ
ตัดค่ะ
โอ้โห
ตัดค่ะ เย้
เดี๋ยวจะไม่ขาดอ่ะ ดึงตึงตึงดึงตึงตึง
ดึงตึงๆนะทุกคน
เย้
ดึงดึงดึง
เย้
ว้าว
โอ้โห
โอ้ค่ะหนูมีของขวัญ
โอเคเอาไปไว้บนโต๊ะให้หน่อยได้ไหมคะ คุณครูถือไม่ไหวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากเรียนสีถูก
อ่าอ่าเอาไปไว้บนโต๊ะค่ะ
แล้วอันนี้
โอ้โห
ของหนูอันดับใหญ่ของหนูหนูกลัวว่าอันนี้ของคุณครูหนูรู้แล้วว่าครูวาวใส่ชุดอะไรมา หนูก็เลยใส่ดอกไม้สี
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครูคะครูลองเปิดดูของหนูอันใหญ่เถอะ
โอ้โห ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ของคุณครูเหรอคะ อันนี้ของให้คุณครูเหรอคะ โอ้โห โอ้โห
อันนี้ของหนู
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของคุณหนู
โอ้
ครูคะเสียงเสียงดังครูหิวนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โห เต็มโต๊ะเลย